สัปดาห์นี้เราจะมา คุยกันเรื่อง Generation Gap คือความแตกต่างระหว่างวัยนะครับ เป้าหมายอย่างแรกเลยเนี่ยอาจารย์อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ย เข้าใจคนที่มีวัยแตกต่างกันมากขึ้น พอเข้าใจแล้วอย่างที่สองครับสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนต่างวัยได้ดีขึ้นนะครับ Generation แรกคุณปู่คุณย่าอายุ 70 ขึ้นยกตัวอย่างคุณชวนหลีกภัยสมบัติเมธานีคนยุคนี้บ้างเขาก็เรียกว่าเป็นยุค Builder หรือจะเป็น Silent Generation เขาเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดมาในยุคที่มันยากลำบากมันทำให้เขา มีทัศนคติที่ว่างานคือชีวิตเขาต้องทำงานต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังชอบความมีระเบียบแบบแผน ไม่ชอบความเสี่ยง แล้วก็เป็นอนุรักษ์นิยม ยุคต่อมาอายุลดลงมาอีกนิดนึง เป็นยุค baby boomer พี่เบิร์ด ลุงตู่ก็จะอยู่สักประมาณ 55 ถึง 72 เกิดอยู่ในช่วงบุปผาชนมันเป็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู สังคมเศรษฐกิจ มีการเกิดเด็กเกิดใหม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมันก็เลยทำให้เขาทุ่มเทชีวิตให้กับการทำงาน สู้งานอดทน ชอบงานที่มีความมั่นคงตัวเขาเนี่ยมีความภักดีต่อองค์กรคือไม่เปลี่ยนงานบ่อยไง ให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่พลเมืองคนรุ่นนี้ถูกนิยามเลยว่าเป็นเจนที่มีความสุขสำราญเนื่องจากว่าการทำงานเมื่อกี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาค่อนข้างมีรายได้ Generation X นะครับดูอาจารย์ก็ได้ครับอาจารย์เนี่ยอยู่ใน Gen X นะครับอายุประมาณ 40-54 จะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอลจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจของโลกเริ่มที่จะมั่งคั่งและ ผู้หญิงเริ่มมีความเป็น Independent เริ่มอินดี้และออกเป็น working woman ออกไปทำงานนะครับมีความทันสมัยมากขึ้นวัฒนธรรมอะไรเนี่ยเฟื่องฟูเลยนะครับดังนั้นไม่ชอบความเป็นทางการให้ความสมดุลกับชีวิตมีความคิดสร้างสรรค์นะครับแต่งงานช้าลง อยากทำงานที่มีความเป็นอิสระอยากมีความเป็นนายตัวเอง มากกว่าทำงานในบริษัทใหญ่ๆชอบงานที่ท้าทายแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆใช้ทักษะหลากหลายชอบช่วยเหลือสังคม Gen Y น่าจะสักประมาณ 25 ถึง 39 คนวัยเนี้ยเขาก็จะโตในยุคเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองมากกว่ายุคอาจารย์อีกเชื่อในเรื่องของการเปิดกว้างทางความคิด เน้นการหาประสบการณ์ใหม่ๆมันมีความก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีเริ่มเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างได้พร้อมกันมีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีเป็นอย่างดีมีความมุ่งมั่นแต่ก็ไม่ค่อยมีความอดทนมันมีโอกาสมากขึ้นมันมีการทดลองได้มากขึ้นมันก็เลยมีการเปลี่ยนได้เร็วและบ่อยขึ้นนะครับทีนี้เขาก็เลยใช้คำว่าไม่ค่อยมีความอดทนทำงานเป็นทีมเก่งไม่ชอบความเสี่ยงไม่ค่อยแสวงหาความแปลกแหวกแนวเท่ากับ Gen X Gen Z พูดในที่นี้ขอเรียก Z แล้วกันตัวแทนของยุคสมัยนี้คือลิซ่าอายุประมาณ 10 ถึง 24 คนวัยนี้มีความต้องการเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมชอบความท้าทายชอบการแก้ปัญหาซับซ้อนแล้วก็เป็นคนคิดนอกกรอบคุ้นเคยกับการใช้โซเชียลใช้ Google เก่งตั้งแต่ไล่มาเนี่ยตั้งแต่สมบัติมาพี่เบิร์ดอาจารย์มาถึง Gen Y กับถึง Gen พวกเราก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันมากเลยสภาพแวดล้อมทำให้คนแต่ละเจนเนี่ยเติบโตมาแล้วมีทัศนคติมองโลกที่ต่างกันมันก็เลยคิดต่างกันเราก็จะบรรลุวัตถุประสงค์ข้อที่1แหละนี่คือการทำความเข้าใจว่าทำไมแต่ละเจนเวลาคุยกับพวกเราถึงคิดไม่เหมือนกันเจนสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเจนอัลฟาเป็นเจนที่มันเป็นหลานเป็นน้องของพวกเราเกิดมากับเงินสกุลคริปโตเอาอย่างนี้ดีกว่าเขาก็เป็นศูนย์กลางของครอบครัวเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีรายล้อมเลยไวรัสโควิดรายล้อมด้วยเนาะมีการพัฒนาทักษะทางการเล่นมันมียุคสมัยที่คนไม่ยอมรับเกมหลายๆคนเริ่มยอมรับว่าเกมมีอิทธิพลมากๆมีสปอนเซอร์สนับสนุน e-sport พ่อแม่ของพวกเราจากเดิมที่คิดว่าเกมเนี่ยไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเลยแต่พอรู้ว่าเฮ้ยลูกฉันที่เป็นวัยรุ่น cast เกมรายได้ดีนะมันทำให้เขาอาจจะไม่ได้ปฏิเสธที่น้องเราหรือหลานเราจะไปเป็นนัก cast เกมหรือเอาดีทางเล่นเกมการยกมา6 generation เล่าคร่าวๆแบบสั้นๆให้พวกเราเห็นภาพนะครับว่าทำไมมันถึงเกิดความไม่เข้าใจกันในระหว่าง generation เพราะว่าคนที่เกิดมาในยุคของเขาเขาก็ติดมุมมองของเขาวิธีใช้แล้วนะวิธีไปประยุกต์ใช้แล้วแต่ละคนเนี่ยมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราออกไปทำงานร่วมกับผู้อื่นร่วมกับคนในที่ทำงานให้ดูก่อนว่าเขาอยู่ในช่วงวัยแบบไหนแล้วเริ่มทำความเข้าใจอ๋อเขาเติบโตมาพร้อมกับความคิดแบบนี้เสร็จแล้วให้ใช้ความรู้จากที่เราเรียนจากอาจารย์ตุ๊กเนาะ MBTI ใช่ไหมถ้าอาจารย์เรียกไม่ผิดไปดูต่อว่าเขามีความคิดแบบนี้ทัศนคติการมองโลกแบบนี้แล้วบุคลิกลักษณะเขาเป็นแบบไหนเราจะเริ่มเข้าใจคนมากขึ้น